เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมแต่งมาเพื่อขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแฟนเพลงทุกคนครับ เหตุผลอะไรนะ
ขอโทษครับพอดีว่าจริงๆแล้วว่าใหม่เขาตั้ง
จำผมเป็นคนแต่งแต่ว่าคนนี้เป็นคนตั้งชื่อเพลง
ก็คืออ่าอยากให้ทราบไว้นะครับว่าเพลงที่ออกอ่าเขาเรียกอะไรอ่านยากๆหรือว่าเรียกยากๆของเราเนี่ยมาจากพี่นัตตี้คนเดียวเลยนะฮะ พวกเราไม่เกี่ยว
คือ คือเพลงนี้พี่ใหม่แต่งมาใน code name ว่า Reason นะครับทีนี้ผมรู้สึกว่าอยากจะขยายความของเพลงนี้ให้คนที่อ่านครั้งแรกและเข้าใจมากที่สุด
ว้าว อ่ะแล้วเป็นไงมันชัดๆสิมันชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงนี้ชื่อว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่คือการได้พบกับเธอครับ
โหนี่คืออะไรยาวใช่ไหม
ก็เจอแต่ความผิดหวังมาจนรู้ดีว่าชีวิตนั้นยากเย็นไม่เป็นไปตามที่คิดสักอย่างอยากให้มันดีมากแต่จบแบบเลวร้ายกลายเป็นกลัวในความรักแค่จะเริ่มต้นอีกครั้งก็ทำไม่ได้แล้วเธอก็เข้ามาคนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าการได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบกับเธอและได้รักเธอมันดีมากแค่ไหนถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้นคงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มีมีไว้เพื่อเธอไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เธอพิเศษกว่าใครคนไหนทั่วๆไปแต่ที่รู้คือรักเธอเต็มหัวใจที่เธอได้เข้ามาคนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าการได้มีชีวิตอยู่เพื่อพบกับเธอและได้รักเธอมันดีมากแค่ไหนถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้นคงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ในวันที่ไม่เหลือความหวังอะไรภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ จนเกินไป คือเธอที่เดินเข้ามาคือรอยยิ้มที่ซ่อนใส่หัวใจ เธอจะรู้บ้างไหมว่าเธอมีค่าแค่ไหนกับชีวิตของฉันที่เหลือต่อจากนี้จะไม่มีใครแทนเธอได้ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ คงไม่รู้ว่าชีวิต ที่เหลือที่มี มีไว้เพื่อ เธอ